สนับสนุนโดย
TQM 1737 ง่ายประหยัดครบวงจร
TQM ที่ปรึกษาประกันภัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Daradaily Art Show ค่ะกับโยยกาจุลโลบนค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนิทรรศการดีๆนะคะทั้งในและต่างประเทศค่ะรวมทั้งสัมภาษณ์นะคะศิลปินเรียกว่าระดับชั้นนำของประเทศไทยค่ะพร้อมกับเรียนรู้วิธีการทำงานค่ะแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวโยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนี่เลย เจ้าของผลงานชิ้นนี้นะคะเขาจะเป็นศิลปินท่านใดนะคะหน้าตาดีขนาดไหนนะคะนิทรรศการชื่ออะไรต้องติดตามโยภายในรายการค่ะ จ๊ะเอ๋
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโยครับ
มีจ๊ะเอ๋ด้วยคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับนี่เลยเจ้าของนิทรรศการนี้ก่อนอื่นถามชื่อของนิทรรศการก่อน
ครับ ชื่อเทศกาลชีวิตกับฤดูครับ
ค่ะและศิลปินท่านนี้นะคะเรียกว่านะคะเป็นศิลปินหนุ่ม
ครับ
หนุ่มมะหนุ่มมะ
หนุ่มหนุ่ม
หนุ่มใช่ไหม
ยังหนุ่ม
หนุ่มใช่ไหมหนุ่มใหญ่ไฟแรงปะ
ยังแน่น แรงครับแต่ยังไม่ใหญ่
<laughs> นะคะคุณนะคะตนุพลเอนอ่อน
ครับ
นะคะอันนี้นี่เป็นศิลปินของเราที่เราจะมาได้พบกันในวันนี้
ครับ
นะคะก่อนอื่นเลยว่าด้วยชื่อของนิทรรศการนี้ค่ะ
พูดถึงที่มาของงานนิทรรศการผมเนี่ย
ค่ะ
แนวความคิดจริงๆแล้วมันก็มาจากชีวิตเรา คือผมก็คือคนอีสานคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ในภาษาภาพที่ผมแสดงในงาน
ค่ะ
ชุดชีวิตกับฤดูเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการบันทึกชีวิต อาจจะเป็นชีวิตของคนอีสานหรือชีวิตของผมเองหรือ ใครก็แล้วแต่ที่เรารู้สึก
ค่ะ
ที่มันมีการดำรงชีวิต
ค่ะ
อยู่กับฤดูกาลความเป็นไปพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นชีวิตที่ มนุษย์เนี่ย สอดคล้องหรือว่าใช้ชีวิตสอดคล้องอยู่กับฤดูธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้นี่เดี๋ยวให้พาชมภาพแต่ละภาพได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะเริ่มต้นจากเอานี้ก่อนภาพนี้ก่อนดีกว่านี่
ครับ
รูปนี้เลยนี่จากภาพนี้ละคะ
ชื่อผลงานชิ้นนี้จริงๆชื่อผลงานว่าชื่อว่ากฐิน
ค่ะ
งานบุญกฐินนะครับ ผมในงานทั้งหมดที่ดูในนิทรรศการนี้จะเห็นสังเกตได้ว่า ผมจะพยายามใช้สัญลักษณ์บางอย่างสัญลักษณ์ก็จะมีพวกเครื่องใช้ไม้สอย สัญลักษณ์ที่มันเกี่ยวกับข้องกับธรรมชาติ
ค่ะ
พืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างผลงานกฐินเนี่ยผมจะ ได้ไอเดียมาจาก รูปธงกฐินที่เป็นจระเข้คาบดอกบัว นะครับแล้วก็ไอ้ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นกระต่ายขนมะพร้าวผมพยายามเชื่อมโยงในความคิดที่ว่า เวลามีงานเนี่ย
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ คนไทยหรือคนอีสานก็จะมีกิจกรรม มาช่วยกันมา
ช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันผมก็เลยใช้สัญลักษณ์ระหว่างเป็นสัญลักษณ์ของธง
ค่ะ ค่ะ
กฐิน
อือฮึ
แล้วก็เป็นกระต่ายขนมะพร้าวครับ
ค่ะนะคะแล้วมีผลงานชิ้นไหนคะที่ตัวของศิลปินเองชื่นชอบ
พูดถึงงานที่ชอบก็
อ่าฮะ
ชอบทุกชิ้นครับแต่ถ้าเป็นเด่นๆก็จะมี2ชิ้นด้านนู้นนะฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ที่
ที่อยู่ไปยืนตอนเปิดรายการนะคะ
ใช่ฮะที่ผมพยายามพูดถึงความเป็นฤดู
อ่า
งานชิ้นนี้มันจะแบ่งเป็น12เฟรมเล็กๆ
ค่ะ
แต่มันก็คือชิ้นเดียวกัน
ค่ะ
คือผมพยายามพูดถึงเดือน
อืม
10ทั้ง12เดือน
ค่ะ
นะครับมีฤดูหนาวฤดูร้อนฤดู
ค่ะ
ฝนอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ใช้สัญลักษณ์
ค่ะ อือฮึ
เครื่องใช้ไม้สอยสัญลักษณ์บางอย่างคือรวมๆงานผมเนี่ยผมพยายามพูดถึงความสมบูรณ์นั่นแหละ
ค่ะ
ความสมบูรณ์ทางจิตใจมนุษย์
ค่ะ
ที่อยู่ภายใต้ ธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่
ค่ะ
อะไรพวกนี้ครับเป็นธรรมชาติ
ค่ะอื
ไม่ได้มีความ
ม
ซับซ้อนในความคิดมากครับเป็นงานที่
ค่ะ
เราทำแล้วเราก็รู้สึกดีด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนชิ้นนี้ล่ะคะอันนี้จะเหมือนกันหรือเปล่าคะ
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน
ค่ะ
ครับ ก็จะต่างกันด้วยองค์ประกอบของภาพ
ค่ะอือฮึ
แต่ก็ทั้งหมด19ชิ้นที่แสดงอยู่ตอนนี้ ก็พยายามที่จะ คือเรามีเป้าหมายที่จะพูดถึงความเป็นมนุษย์ความเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความเป็น ความสมบูรณ์
ค่ะทำไมถึงได้หยิบจับเอาเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมาแล้วมาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานล่ะคะ
ครับ ผมคิดว่าศิลปะมันคือตัวตนของศิลปินนะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็คือสภาวะชีวิตศิลปินด้วย
ค่ะ
คือถ้าจะพูดกันง่ายๆก็คือว่า ในช่วงที่ผมทำงานชุดนี้อยู่เนี่ยหนึ่ง โอเคแหละเราอาจจะมีการเดินทาง
ค่ะ
มีภาระหน้าที่ในการเราเป็นอาจารย์เราสอนหนังสือด้วยแต่
ค่ะ
เราก็เป็นคนอารมณ์ดีเราเป็นคนที่
ค่ะ
ชีวิตไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายดังนั้น
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นสี หรือว่าเรื่องของงานเนี่ยมันก็จะ พูดถึงชีวิตที่เราเป็นอยู่เราเป็นคนอารมณ์ดีเราเป็นคนที่มีความสุขเราเจอพระอาทิตย์ขึ้นทุกเช้าเห็นพระอาทิตย์ตกทุกวัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เรา ได้สัมผัสฤดูกาลแท้ๆเราเห็นฝนตก
ค่ะ
ตกก็เปียกจริงๆหนาวก็หนาวจริงๆร้อนก็ร้อนจริงๆพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นตัวหล่อหลอม
อืม
เป็นตัว แรงบันดาลใจผมให้ผม
ค่ะ
ทำงานชุดนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวนะคะโยมีภาพที่โยชอบด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอันนี้
ครับ ครับ
มาดูฝั่งนี้บ้าง อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างนี้เลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะอย่างภาพโซนนี้ ที่บอกว่าเป็นบ้าน
ครับ
เรื่องราวของบ้าน
ครับ
ค่ะ
ผลงานชุดนี้เป็นผลงานขนาดเล็กแล้วก็ บางทีผมก็คิดอะไรที่มันแบบ ง่ายๆเป็นเรื่องธรรมชาติสังเกตว่างานทุกชิ้นที่ผมแสดงอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมพยายามจะใช้พื้นหรือ background เนี่ย พวกสีพวกนี้
ค่ะ
ที่มันมีความใกล้เคียงกับอารมณ์ธรรมชาติแต่ละฤดูที่สุด
อือฮึ
แต่ถึงมันจะร้อนแค่ไหนถึงมันจะดูทึมๆดำๆแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ผมก็พยายามให้มันดูแล้วมันมีความสุขเรียบง่าย
ค่ะ
อย่างที่นี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องของคู่บ่าวสาวคนอีสานอะไรพวกนี้
อ่า
ช่วยกันทำมาหากินปลูกบ้าน มีบ้านมี สิ่งของเครื่องใช้เกี่ยวกับ
อ่าฮะ
ด้านเกษตรกรรม
ค่ะ
หรืออย่างชิ้นที่เป็นรูปเสือเนี่ยฮะอันนี้ก็มีคนถามบ่อยว่าอะไร
อืม อ่ะค่ะ อ่าใช่ใช่
โอเคการตั้งชื่องานผมในชุดนี้อาจจะตั้งง่ายๆ
ค่ะ
แต่ผมก็มีชื่อในใจอยู่อย่าง
อ่ะ อย่างงานเสือนี่ค่ะ
งานชิ้นนี้ ชื่อบ้านหนองเสือจริงๆชื่อบ้านหนองเสือก็บ้านก็บ้านหนองก็คือหนองน้ำที่รวมสมบูรณ์ไปด้วย ปลา
ค่ะ
แล้วก็ในตำนานการสร้างหมู่บ้านก็บอกว่าพบเสือสองตัวอะไรพวกนี้
อืม
ลำคนต่างจังหวัดแล้วก็เอา ไอ้สิ่งที่เราจำมาทำเป็นงานขึ้นมา
บ้าน
หนองเสือครับแค่นั้น
หนองเสือ
ง่ายๆดี
อาจารย์คะดีมากต้องเรียกอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่
ครับ ครับ
นะคะที่
ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ม.มหาสารคามครับ
นี่เห็นไหม ไม่ธรรมดาแล้วคาดหวังอะไรกับ exhibition ครั้งนี้นิทรรศการครั้งนี้ถ้าเกิดคนมาดูเขาจะได้รับอะไรจากนิทรรศการครั้งนี้
ในฐานที่เราเป็นคนเขียนรูปนะครับแล้วก็
ค่ะ
เรามาแสดงเผยแพร่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ย คนที่มาชมงานผมหรือว่า
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ผมอยากให้เขามีความสุข
ค่ะ
มีความสุขเหมือนหรืออาจจะคล้ายๆกับผมที่ทำงานออกมา ผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ความสุขที่เรา ผ่านที่มันอยู่ในใจเราเนี่ย
ค่ะ
มันถูกถ่ายทอดเป็นภาษาภาพออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นภาษาหนึ่งที่มันสื่อระหว่างคนสร้างแล้วก็คนเสพ
ค่ะ
นั้นเมื่อคนมาเสพงานหรือมาชมงานเราเนี่ย ผมก็อยากให้เขารู้สึกบวก
อือหือ
คือ ผมไม่ค่อยทำงานลบแต่ก่อนอาจจะเคยทำงานแบบในแง่ลบสมัยเรา ยังเป็นนักศึกษาอยู่พวกนี้แต่พอวันหนึ่งชีวิตมัน
เปลี่ยนไปละ
เปลี่ยนไปแล้วเราไปอยู่ในบริบทหรือสังคมที่มันไม่ได้ มองสังคม
กดดันจนเกินไป
มากนะครับอยู่กับธรรมชาติพวกนี้ ดังนั้นผมคิดว่า ความสุขที่มันมีอยู่เนี่ยแล้วเราถ่ายทอดมาเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากให้คนที่มาชมงานผมหรือว่า คนที่สนใจเนี่ยเห็นถึง ความรู้สึกเราด้วยผ่านงานเราด้วยครับ
ค่ะ นี่เป็นไงบ้างคะนี่ค่ะอย่าลืมนะคะต้องมาพบกับนิทรรศการดีๆที่นี่เลยนะคะก็นะคะแต่ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราไปพบกับ
ครับ
ศิลปินหนุ่ม เลือดอีสานเหมือนกันนี่นะคะแต่นะคะเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ขอขอบคุณ
TQM 1737 ง่ายประหยัดครบวงจร
TQM ที่ปรึกษาประกันภัย